เฮ้ ฟังเสียงเบสนี่สิ ใช่ เสียงดีมากเลยอ่ะ กลางแหลมก็ใสนะเนี่ย ใช่โคตรใสเลย
ฉันก็ว่างั้นอะ เราจะมีความสุขแบบนี้ได้ยังไง และจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้สตูดิโอของเราเสียงดีขึ้น
ผมแอนดรูว์โกเบิร์ก เป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้พัฒนาสตูดิโอมอนิเตอร์จาก Neumann และวันนี้ผมก็จะไปหาเพื่อนๆนักดนตรี ได้รู้มาว่าเขากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ และวันนี้ผมมีอะไรดีๆไปเซอร์ไพรส์เขา
เฮ้ย พวกสูเฮ็ดหยังกัน
พวกผมกำลังแต่งเพลงกันอยู่ครับอ้าย โอ้ ดีๆแต่งได้จักเพลงละสู โอ้กับเพลงสองเพลงครับอ้าย <laughs> บ่ได้เก่งกันปานใดนะ โอ้ เบิ่งห้องละเขาท่าเนาะสู เบิ่งข้างๆเนาะ มีแต่อิฐ นั่นผนังก็มีไม้แอม มันลดเสียงสะท้อนได้ตัวล่ะ
แม่นอยู่ครับอ้าย
เออ แม่นแม่นแม่นมีผนังแข็งๆมันก็ดีหม้องนี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่ามันสิมีผลต่อเสียงจั่งใดเนาะ เบิ่งข้างเทิงก็เห็นบ่ เออ มีแต่แนวแข็งๆอยู่ข้างเทิงน่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวอ้ายมีหยังมาให้เบิ่ง เบิ่งได้สูมันคืออิหยัง
เว้ย
มาแล้ว เอาไปลองเบิ่ง
เอามันก็น้อยแต่อ้าย
มันก็น้อยอยู่ แต่ห้องขนาดนี้กำลังดีเด้ มันเป็นเรื่องของการระยะการฟังมากกว่านะ มันก็เลยมีสวิตช์ปรับ preset ต่างๆ ให้เหมาะกับห้อง และก็ตัวควบคุม ถ้าเราวางลำโพงไว้ใกล้โต๊ะ mix นะ เราก็จะได้ยินเสียงเบสที่มันเพิ่มขึ้นบวมอะ มันบ่ดีดอก แต่โต๊ะทำงานแต่ละที่มันก็บ่คือกันนะ มันมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดน้อยเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องนี่มาปรับ low cut หม้องนี้มันมีปุ่มปรับ low cut เพื่อให้เหมาะกับขนาดโต๊ะทำงาน แต่เท่าที่เบิ่งนี่นะโต๊ะทำงานเรามันเป็นขนาดกลางนะ ก็ปรับ low cut ลงจักหน่อยนะบ่ให้มันบวมหลาย โอเค เอาจะเอาไปตั้งไว้ข้างทางซ้ายนะ เสียบเลยเสียบเลย จากนั้นก็มาเบิ่งคู่มือนะ คู่มือนี่สำคัญหลายๆ คู่มือโหลดจากเว็บไซต์เด้อ มันสิมีรายละเอียดต่างๆมาให้เราเบิ่งแล้วก็มีไดอะแกรมปริ้นมันออกมาเลย นี่ไดอะแกรมนี่สำคัญ มันเอามาวัดความห่างได้ เอาหาเสือกกันนะ
เออมีแต่สายแจ็คเอาสายแจ็คได้บ่ครับอ้ายสายแจ็คแท่น
เสือกอยู่ไส เสือก โอเคเอาเสือกมาวางไว้ นี่จุดตรงกลางนี่ แล้วก็ตึงไปที่ลำโพงเลย ให้มันตึงๆนะ โต๊ะขนาดกลางนี่อยู่ 30 องศานะ ตามที่เขาแนะนำบอก โอเค พอได้ 30 องศาเสร็จแล้วเอาไปอีกข้างนึง เอาเพชรคือกันอีกข้างนึงให้มันตึงนะ ปรับระยะ อย่าให้มันหย่อนหลาย ปรับถอยหลังออกนิดนึง นิดนึง ให้มันซ้ำกัน ปรับออกอีก ถอย โอเค ทีนี้เอาไปวัดอีกครั้งนึงบัดนี้
ครับครับเอาบักเสม
วัดเอาไปวัดอีกครั้งนึง
บักเสมเอาไปแม่
โอ้ยบักลา ฟาวๆแน่ คือกัน ความตึงนี่มันต้องคือกัน
โอเค
แล้วก็เอามาวางไว้ แล้วก็เอามาวัดระยะความกว้างของมัน
ถือไปถือไป
จากอีกตัวหนึ่งไปตัวหนึ่ง
ส่ำนี้พอบ่ครับ
ให้มันกว้างส่ำกันอีกนะ ให้มันตึงพอดี
โอเค
อย่าให้มันหย่อนเนาะ
ครับอ้าย
โอเค ขั้นตอนต่อไปก็มานี่เบิ่ง ปรับหน้าลำโพงให้มันมองเห็นกับตัวเฮาพอดี ให้มันพอดีกับหูเฮานะ มันจึงสิฟังถนัดนะ เอาข่มลงนิดนึง แล้วก็ให้มันตรงๆแล้วกัน บ่ให้มันเฟดกันนะ โอเค ทีนี้ถ้าเฮามีซับนะ เฮาสามารถเอาซับมาวางไว้ข้างหน้า ด้านหน้าตรงกลางได้เลยนะ มันจั่งสิฟังเป็นสเตอริโอได้นะ แล้วก็สามารถปรับเป็นโมโนได้นะ สามารถ test reference ฟังได้หลายรูปแบบ โอเค เรามาฟังกัน
ว้าว อ้าว ข้อยก่อนเด้ออ้าย
โอ้ บนหูเทื่อแรกเด้อนี่ โอ้ มามา เออ ว้าว โคตรดีอะ เฮ้ย เสียงเบสนี่ โอ้ ดีคักแหม มันพอดีเนาะ มันบ่บวม แล้วก็ โอ้ ข้อยลืมเสียงเก่าๆของข้อยไปเลยนะ เนี่ย ต้องมานั่งฟัง reference ลำโพงตัวนี้ใหม่นะ เสียงกลางแหลมโคตรดีนะครับ เสียงมันบ่บางกรอบนะ แล้วก็มันบ่รำคาญนะ เคลียร์ขนาดอะ
เอ้ ข้อยมักเบสคักอ้าย
จากที่ข้อยฟังนะ เสียงดีคักนะ แล้วก็ โอ้ เปลี่ยนวิธีการมิกซ์เพลงข้อยเลยล่ะ
Already, with some care and attention, we see a great result. In the next video, we will show you the Neumann Control software. See you soon!